ขอให้ท่านอธิบายระเบียบว่าด้วยการวิธีการหาเสียงข้อสิบเก้าวรรคสองพร้อมยกตัวอย่างครับผมจะสมัครสมาชิกอบต.บ้านโคกอีโดยซึ่งมีหนึ่งหน่วยเลือกตั้งครับ ข้อสิบเก้าให้ ให้คณะกรรมการประจำอปทมีหน้าที่และอำนาจในการประกาศกำหนดเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งในเรื่องดังต่อไปนี้วรรคสอง จำนวนของประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งที่ผู้สมัครจัดทำได้ไม่เกินห้าเท่าของจำนวนหน่วยเลือกตั้งและจำนวนแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งผู้สมัครจะจัดทำได้ไม่เกินสามเท่าของจำนวนหน่วยเลือกตั้งของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อ๋อ วรรคสองนี้ใช่ไหมครับความหมายก็คือว่า ระเบียบเนี่ยเขาเขียน curve สูงไว้ curve สูงไว้คือการจะทำป้ายหาเสียงไม่เกินสามเท่าของหน่วยเลือกตั้งแล้วเขาประกาศเนี่ยไม่เกินห้าเท่าของหน่วยเลือกตั้งพอข้อสิบเก้าวรรคสองเขาก็เลยให้อำนาจ กกต.ท้องถิ่นที่จะประกาศกำหนด ไม่เกินนี้นะประกาศได้แต่ว่าอย่าให้เกินนี้ฉะนั้นประกาศลดกว่านี้ได้ไหมได้ ทีนี้คำว่าของหน่วยเลือกตั้งเนี่ยหมายถึงของหน่วยเลือกตั้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ใช่ในเขตเลือกตั้ง มันก็จะสังเกตเห็นว่า อย่างเช่นสอบตเนี่ย หมู่บ้านมีหมู่เดียวเนี่ยหมู่บ้านมีหมู่เดียว ถ้าถ้ายึดตามระเบียบตัวนี้ก็คือ คำว่าสามเท่าของหน่วยเลือกตั้งก็คือสามเท่าของสมมติว่าตำบลนั้นมีสิบหน่วยก็เท่ากับว่า สามสิบแผ่นสอบตถ้าจะดูในระเบียบนี้ก็คือ พิมพ์ได้ถึงสามสิบแผ่นเลยนะ ถ้าพิมพ์ได้สามสิบแผ่นนายกก็ได้สามสิบแผ่นมันก็ดูแล้วมันก็จะไม่สมเหตุสมผลนะครับแต่ว่า เขาก็เลยให้อำนาจกกตท้องถิ่นเนี่ยสามารถประกาศกำหนด นะครับแต่อย่าให้เกินฉะนั้นในทางปฏิบัติกกตท้องถิ่นเขาก็จะไปประกาศว่า ให้นายกได้สามสิบแผ่นสมาชิกได้ คนละ สามแผ่นหรือห้าแผ่นนี่สุดแท้แต่กกตท้องถิ่นเพราะว่ามันก็อยู่ในเรทที่ไม่เกินสามเท่าอยู่ดีนั่นแหละคือความหมายของข้อสิบเก้าวรรคสองนะครับโอเคนะครับชัดเจนนะครับ